แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยครับแต่ว่าหลายชีวิตของพวกเขาเหล่านี้นะครับต้องประสบกับชะตากรรมที่ยากลำบากเช่นเดียวกับครอบครัวของอูวินหม่องและซอยูเมพ่อลูกชาวพม่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับที่ก็ได้สะท้อน
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่
ท่ามกลางสมรภูมิสงครามกลางเมืองและสงครามระหว่างชาติพันธุ์ตามแนวชายแดนของประเทศพม่า ส่งผลให้ผู้คนไม่น้อยต้องไร้ที่อยู่อาศัย บางส่วนต้องทนทุกข์ทรมานกับการถูกรุกรานกดขี่ ความหวาดกลัวและความอดอยากรุมเร้าทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องหาที่พึ่งพิงใหม่ในต่างแดน แม้จะต้องประสบกับความยากลำบากในการเดินทางและเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย แต่ผู้อพยพทุกคนก็พร้อมจะไปตายเอาดาบหน้า
รถมันจะมาจากทางก็จะออกประเทศพม่านี่จะข้ามเขาเวลาข้ามเขานี่ข้างหน้ามันจะมีรถทหารไปเยอะรถทหารไปเยอะรถถนนก็แบบว่าไปแค่ไปได้แค่รถคันเดียวอ่ะไปสองเลนไม่ได้ พอรถทหารสี่สี่ไปคันหนึ่งมันก็ต้องหยุดยาวรถที่เราจะไปก็ไปไม่ได้ทั้งวันอดข้าวไม่มีข้าวกินโอ้นั่งรถกระบะข้างหน้านี่นั่งซ้อนกันสามคนนะมันเกือบครึ่งคืนกลางคืนประมาณตั้งแต่น่าจะห้าโมงเย็นไปถึงเกือบเที่ยงคืนนะ เขาก็ซ้อนเราสามคนอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ขยับก็ไม่ได้แล้วไงนะข้างหน้าอย่างเดียวนั่งแปดคนน่ะ
กรรมกรพลัดถิ่นทิ้งที่อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเข้ามาทำงานเป็นกรรมกร
ประเทศไทยจึงดูเหมือนเป็นประเทศที่ให้โอกาสในการพักพิงให้สภาพการทำงานที่ดีมีค่าจ้างแรงงานสูง
มาซุกหัวนอน
แต่ในความเป็นจริงชีวิตของแรงงานพม่าที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยไม่ได้สวยงามดังที่วาดหวังไว้
ต้องยอมอดทนกล้ำกลืน เช้าสายบ่ายค่ำก้มหน้าบากบั่นอยู่กับการงาน
คุณคำอ้อยคุณวิจา รู้ซึ้งถึงความทุกข์ยากของกรรมกรต่างถิ่นผู้ร่วมชะตากรรมเป็นอย่างดี
แบกปูนหาทราย แรงงานไร้
เพราะตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาต้องระเหเร่ร่อนรับจ้างทำงานทุกอย่างเพื่อแลกกับเงินค่าแรงที่มักจะถูกโกงและเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้าง เธอทำงานในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงอันตรายอยู่ตลอดเวลา กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ต้องถูกกดขี่และใช้แรงงานอย่างแสนสาหัส
สาว
จนสภาพร่างกายสู้ไม่ไหว
เนื้อตัวมอมแมม อยากเป็นหนุ่มเงินแสน
เข้ามาแรกๆทำงานก่อสร้างก็ไปทำงานก่อสร้างที่แบบว่าบนสะพานมันก็ลำบาก บางทีเราที่เราไม่ใช่ช่างเขาก็ให้เราไปเก็บต้นเสาที่เขาตีในสะพานตีเพื่อจะสร้างเทปูน แบบว่า ค้อนไม้ที่ยาวๆสูงๆอย่างนั้นเขาก็มันจมอยู่ในน้ำเขาให้เอาออกเราต้องเอาออกข้างครึ่งหนึ่งข้างล่างเราต้องแบบว่าจมน้ำอยู่ตลอดข้างบนมันก็ ขึ้นประมาณนี้ขึ้นบนมันก็ตากแดดมันก็ ทั้งวันอะอยู่แบบนั้นอะโหบางทีปวดหัวมากหนาวครึ่งนึงร้อนครึ่งนึงทำงานแบบสุดยอดเลย แถมยังไม่ได้ตังค์อีกทำฟรีไปทั้งหกเดือนคือ บางทีเขาก็ให้เบิกสามวันร้อยหนึ่งสามคนนะคะไม่ใช่คนหนึ่ง สามวันร้อยหนึ่งสามวันร้อยหนึ่งเราก็ได้แค่พอกินไปที่เราทำค่าแรงนี่คือเขาบอกว่าเส้งเดือนเส้งเดือนจนถึงหกเดือนตังค์ไม่ออกก็เลยต้องหนีกลับมากรุงเทพมาแล้วบางทีถ้ามีงานเขาให้เราทำงานผู้ชายเหล็กเหล็กที่เกินจากปูนแล้วเขาเอาแก๊สที่ตัดเราต้องไปตัดอย่างนั้นจนถึง แบบว่าตาลายอะกลับมาแล้วมองอะไรไม่เห็นแล้วเพราะมันเราต้องเห็นมองแต่แสงที่จะตัดเหล็ก ตัวนี้ให้ขัดอย่างเดียวมองตลอดพอกลับจากนั้นเนี่ยมองอะไรไม่เห็นแล้วน้ำตาไหล ชีวิตแย่มากเลยตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าเรากลับบ้านเป็นเราจะกลับแต่เรากลับไม่เป็นติดต่อใครก็ไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่มีจะกลับยังไงก็ไม่รู้แล้วพูดก็ไม่เป็นตังก็ไม่มี
จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมาชวนไปทำบุญที่วัดพระธรรมกายได้ลองนั่งสมาธิครั้งแรกรู้สึกสงบมาก จึงหาเวลาไปทำบุญที่วัดเท่าที่โอกาสจะอำนวย แต่เนื่องจากฐานะยากจนขัดสน จะทำบุญแต่ละครั้งทำได้อย่างมากแค่ห้าบาทสิบบาทเท่านั้น แต่ก็ไม่เคยท้อแท้ท้อถอยในการสั่งสมบุญเลย เพราะถึงปัจจัยแม้จะน้อยแต่ความศรัทธาเกินร้อยจนกระทั่งมาพบกับจุดพลิกผันในชีวิตครั้งสำคัญ
แบบเรามาถึงวัดแล้วที่วัดเนี่ยเหมือนเหมือนสวรรค์บนดินอะเนาะเหมือนสวรรค์เลยแบบว่าคุณก็ใส่ชุดขาวแล้วดูแล้ว ทำให้เรา จิตใจเบิกบานทำให้เราแบบรู้สึกว่าเหมือนเรามาที่นี่อ่ะใช่ ก็เลยไปนั่งสมาธิได้ยินเสียงหลวงพ่อทำให้หนูมีพลังใจอ่ะ แบบว่าหลวงพ่อทำให้เราจิตใจที่เราย่ำแย่มาเหมือนว่าเรา ชีวิตที่แบบหาทางออกไม่เจอเนี่ยได้ยินแค่เสียงหลวงพ่อเนี่ยเหมือน เอาน้ำเย็นๆมาเทใส่ที่ ร้อนๆทุกข์อยู่อย่างเงี้ยโอ้ใช่แล้ววันนี้ที่เรามาเนี่ยเหมือนว่าเรามาถูกทางแล้ว หนูฟังตรงนั้นได้หนูก็ทำใจนั่งสงบพอนั่งนั่งนิ่งๆสุดท้ายมันก็มี แบบในใจเราเหมือนมีอะไรที่เย็นๆแบบคล้ายๆเหรียญอย่างนั้นอะแต่เหมือนน้ำฝนก็ไม่ใช่อะไปบอกพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าอันนั้นเราก็ต้องรักษาเราต้องนึกตรงนั้นบ่อยๆเรานึกเรื่อยๆพอเรานึกวันที่เราเข้าไปจะกลับไปวัดเราก็จะเรียนตรงที่เราบอกว่าเย็นๆมันจะผุดขึ้นมาเป็นองค์พระ พอเราเห็นองค์พระโอ้มีจริงเนาะตอนแรกเราไม่รู้ เรานั่งไม่เป็นเราก็คิดว่าไม่มีมีจริงเห็นองค์พระใส พอเห็นองค์พระใสนี่ คนเรานี่รู้สึกว่าไม่มีอะไรก็ช่างเราไม่ต้องการอะไรในโลกเรามีความสุขแบบนั้นอะความสุขอันนี้อะคือความสุขนี่แหละใช่แล้วคนที่แบบว่าต้องการนู่นต้องการนี่ที่มีบอกว่าความสุขอะเหมือนว่าความสุขแค่ภายนอกไม่ใช่ภายในที่เรามีความสุขภายในนี่คือยิ่งใหญ่กว่า ใช่อยากทำบุญอาคารร้อยปีตอนนั้นหนูยังทำอาชีพรายวันทางบริษัทอยู่ หนูอยากทำมากวันที่หนูไปเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าเหลือแค่สี่สิบหกวันจะทอดกฐินอาคารคุณยายร้อยปี หนูก็เลยอยากทำแต่ปกติหนูมาวัดนี่หนูไม่มีตังค์อ่ะพูดตรงๆหนูก็ทำทำมาหากินแบบนี้หนูตังค์ไม่ค่อยเหลือเดี๋ยวก็ส่งไปบ้านมั่งส่งให้ลูกมั่งไม่มีเงินเก็บในบัญชีไม่เคยถึงสามหมื่นพูดตรงๆนะมีแค่หมื่นกว่าบาทเดี๋ยวก็ต้องส่งแล้วในบัญชีเราก็บางทีก็ไม่ถึงหลักพันก็มีเราก็เลยมาวัด เยอะที่สุดเราได้ทำบุญแค่ถ้าเราทำหลายๆตู้เนี่ยบูชาเข้าพระมั่งเดี๋ยวถวายหลวงพ่อมั่งที่เราอยากทำอ่ะเราแค่ทำได้แค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทใช่ไหมคะแต่เอาเถอะกฐินนี่หนูขอทำให้ได้ก็อธิษฐานหลวงปู่นะขอให้ได้ทำโอเยอะๆเพราะมันเราไม่มีทางที่หาตังที่อื่นนะขอให้ได้ทำโอเยอะๆพอถ้ามีโอเนี่ยค่าโอทั้งหมดหนูจะถวายหลวงปู่ หนูอัศจรรย์มากอะได้ทำโอทุกคืนแบบว่าต้องถึงบางทีก็ตีสอง คือตีสองถึงจะได้อีกแรงหนึ่งเขาไม่ได้คูณ หนึ่งจุดห้า ให้เราไงเขาให้แปดชั่วโมงถึงได้หนึ่งแรง เราก็ทำตลอดพอสี่สิบค่าโอนี่พอตั้งออกนี่หนูแยกออกไว้เลยหนูจะใส่ไว้กระปุกต่างหากพอครบสี่สิบห้าวันเนี่ยในที่ทำค่าโอทั้งหมดได้มา ห้าพัน อ่ะอัศจรรย์นะ ได้มา ห้าพัน หนูก็เลยเอาไปทำหมด
หลังจากตัดสินใจทำบุญด้วยเงินก้อนแรกในชีวิตที่เก็บจากน้ำพักน้ำแรงของชนชั้นกรรมกรตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา แม้จะดูเป็นเงินไม่มากนักสำหรับเศรษฐี แต่เป็นจำนวนเงินที่สูงมากและจำเป็นมากสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กๆที่ยังมองไม่เห็นอนาคต แต่พอตัดสินใจทำบุญไปแล้ว ใจรู้สึกปลื้มสุดชีวิต ปลื้มจนน้ำตาไหล
หนูก็มีเงินอยู่รวบรวมทั้งหมดในบัญชีมีเงินแค่สองหมื่น สองหมื่นนี่เราต้องมีต้องมีในบัญชีไว้อะเพราะอะไรเราเป็นคนถิ่นคนเถินแล้วเวลามีอะไรเกิดขึ้นเขาไม่ต่อบัตรให้บางทีแล้วก็เรามีบัตรแล้วแต่ โดยที่เรา แบบไม่รู้ทั้งหมดทั้งกฎหมายถ้าเขาแบบว่าอย่างนู้นอย่างนี้เราก็ชีวิตเรามันไม่แน่นอนอะแบบต้องกลับบ้านให้ได้ต้องเตรียมตัวค่ารถด้วยแบบว่าอีกอย่างหนึ่งเงินเนี่ยบางทีทั้งบ้านมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องส่งให้ใช่ไหมคะเงินที่เรามีอยู่ไว้แค่สองหมื่นหนูก็อยากทำ ที่เขาจะรอหลวงปู่องค์ที่หกอยากทำมากขอแฟนตอนแรกแฟนก็ไม่อนุญาตหนูขอหนูบอกว่าเราทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ยเราไม่มีอะไรดีขึ้นอยู่เมืองไทยเป็นสิบปีแล้วขอเขาประมาณน่าจะสามรอบตอนแรกเขาก็ยังไม่อนุมัติเพราะเงินสองหมื่นนี่จะไปทำบุญเนี่ยคือมันเยอะเกินสำหรับชีวิตเราอีกอย่างหนึ่งมันหมดโตแล้วอะถ้าสองหมื่นนี้มันมีแค่นั้นจริงๆ แล้วหนูขอเขาเออน่าเราขอเธอให้ได้เดี๋ยวเราจะน่าจะชีวิตเราจะดีขึ้นเองเธอเชื่อเราเถอะ พอเขาอนุมัติให้นี้หนูก็ไปทำตอนนั้นสองน่าจะสองหมื่นห้าท้องบัตรละสองหมื่นห้าเพื่อนก็ร่มพอดีเพื่อนร่วมกันทั้งหมดเราก็ได้สองหมื่นห้าได้ไปทำหล่อหลวงปู่องค์ที่หก พอหล่อหลวงปู่เสร็จนี่แหละค่ะกลับไปเนี่ย โอ้อัศจรรย์จริงๆ คือเราขอหลวงปู่ขอให้ได้ชีวิตงานดีๆหนูของานเหมานะขอให้ได้งานเหมาทั้งๆที่หนูเป็นผู้หญิงเมื่อก่อนแฟนหนูเหมาเองอะมันโดนโกงทุกทีอะหนูก็เลยอยากขอเองอะหนูเป็นผู้หญิงหนูอยากได้งานเหมาหลวงปู่หนูอยากได้ทำบุญเยอะๆอย่างคนอื่นเขาบ้าง พอได้แค่ประมาณไม่ถึงสิบห้าวันน่าจะเจ็ดวันเองหรือเปล่าเพื่อนชวนงานชวนหนูไปเหมางาน คอนโดลุมพินีที่แบบว่าเขาสร้างเป็นตึกละแปดชั้นเนี่ยเจ็ดตึก จากงานนั้นแหละค่ะหนูได้ทำกฐินหนึ่งเอ็ดจริงๆเหมือนหนูทำได้อะชีวิตหนูคิดว่าหนูไม่มีวันที่จะได้ทำนี่หนูทำได้คนอย่างหนูนะตัวต่ำขนาดนี้คือเราไม่มีการรู้การศึกษาด้วยแล้วเราไม่ใช่คนที่นี่ด้วยอ่ะเราคิดที่เราอยากทำบุญคือเราทำได้จริงๆแล้ววันนี้หลวงปู่คือเหมือนเราชนะแล้ว ความรู้สึกเราอ่ะนะเราได้ทำจริงๆเราชนะหนูปลื้มแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ หนูก็พอทำบุญทำบุญกฐินเสร็จปุ๊บ แต่ตุลานี่แหละ เขาให้เราไปทำแบบว่างานไซส์ใหม่นั่นที่งานราคาหลักเอ็มหนูก็ไปทำได้ราคานั้นคือแฟนก็ได้อีกงานที่หนึ่งนะคะจู่ๆได้งานแบบว่าเขาหลักเอ็มเหมือนกัน ให้เขาไปลงที่ภูเก็ต คืองานเข้ามาเลยแบบว่าทันทีปกติเราอย่างเราใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่คนไทยอ่ะจะทำงานที่แบบว่าเป็นหลักเอมอย่างนี้มันคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่ได้ง่ายๆคือถ้าอันนี้ถ้าไม่ไม่ได้เกิดมาจากบุญที่เราทำ กับหลวงปู่แล้วจะได้มาจากไหนใช่ไหมคะ
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใคร
แท้จริงแล้วคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแสวงหาความยิ่งใหญ่ ทว่ายิ่งใหญ่อยู่แล้วที่ได้เกิดมา ไม่สำคัญว่าเราจะเกิดมาจากไหน ยากดีมีจนอย่างไร สำคัญที่สุดคือเราสามารถดำเนินชีวิตให้สูงค่าสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และโชคดีที่ได้พบพระพุทธศาสนาในชาตินี้ ดังเช่นที่คุณคำอ้อยคุณวิจาได้พลิกผันชีวิตกรรมกรผู้ยากไร้ให้กลายเป็นยอดทานบดีผู้ใจบุญ อย่างที่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายต่างอนุโมทนาสาธุการ ชีวิตนับจากนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ตามติดและติดตามสร้างบารมีร่วมกับยอดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิต ลิขิตของเรา